บอสนกพงศกรคณะหมอลำเสียงวิหก ได้มีการออกมาโพสต์เดือดกลางสตอรี่ค่ะพี่น้องหลังจากที่ได้มีการไปแชร์โพสต์ของหมอลำสตอรี่ เกิดอะไรขึ้นทำไมได้มีคนมา เม้นด่า มีคนมาเม้นว่าทางบอสนก และบอสนกก็คือบ่ยอมแซ่พอมึงบ่คนวาจั่งซี้ พี่น้อง ช่วงนี้มันมีกระแสศิลปินล่าลงวงโอ้ยบ่มีการล่าบ่มีการก้าวเยอะแยะมากมาย และบัดที่นี้ ทางบอสนกเองเนี่ยมีการไปแชร์แล้วก็ เอิ้นได้ว่าเป็นเออการแสดงความคิดเห็นซะ อืม เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นมีสิทธิ์มีเสียงที่จะพูดในสิ่งที่ตนเองคิด ผ่านทางเพจ Facebook ส่วนตัวของตนเองโดยที่ไม่ก้าวก่ายถึงใคร เพราะฉะนั้นไม่ผิดค่ะ บอสนกบ่ผิด แต่ที่เจ้าออกมาเม่นว่าบอสจะเสียบอสสิยอมติบอสก็บ่ยอมบอสก็ต้องแคปลงสตอรี่ติบัดนี้บ่ปิดฮอดชื่อบัดนี้เอ้าจังบ่เจ้าจังบ่เออ โอ้ Facebook ไม่มีหน้าเป็นรูปดอกไม้ด้วยซ้ำ พี่น้องก็คือในมื้อนี้เนาะทางเพจหมอลำสตอรี่นี่แหละ เพิ่นได้โพสต์อ่าบอกถึงเรื่องแบบวงการนี้ต้องไปมาลาไหว้ยกอ่อยกคู่ปงคงปงไข่ เพิ่นบอกเรื่องนี้มาบ่อยแล้วบอสนกคือกันค่ะพี่น้อง ทางเพจหมอลำสตอรี่นะคะได้มีการโพสต์แคปชั่นนะคะ ในประมาณ สิบกว่าชั่วโมงที่ผ่านมา แล้วทางบอสเพิ่งมาแชร์ ก็คือ วงการนี้ถ้าอยู่เป็นทำตัวดีจะอยู่ได้เด่นจะอยู่ได้นาน ความกตัญญูไปมาลาไหว้คือสิ่งที่ทุกคนต้องติดตัว ควรมีติดตัว หลังจากที่หมอลำสตอรี่โพสต์โพสต์นี้ออกไป หลายคนสะดุ้งหนาสั้น เอฟ ซี ต่างออกมาโอ้โห สรุปแล้วหมอลำสตอรี่หมายถึงอะไร แต่หมอลำสตอรี่บ่ได้หมายถึงผู้ใดค่ะพี่น้องเพิ่นบอกรวมๆในแวดวงหมอลองหมอลำแวดวงศิลปิน ว่า คนเราเนี่ยถ้าทำตัวดีก็จะอยู่ได้นานอยู่ได้เด่น แต่ถ้าแบบ เออ ขาดความกตัญญู ไปบ่มาล่าบ่ไหวจะเสียพี่น้อง มันก็ต้องเกิดกระแสดราม่าแหละ มันถูกต้องแล้ว แต่สำหรับคนที่แบบทำตัวดี แบบรู้ว่าตัวเองน่ะมีชื่อเสียงทำตัวดีทำตัวเด่น อยู่ได้นานแน่นอน เพราะว่าความกตัญญูไม่เคยทำร้ายใครนะคะทุกคน และทางพงศกรแสนปากดีนะคะ ได้มีการออกไปแชร์ และได้ให้แคปชั่นบอกว่า ความรู้สึกของครูหัวหน้าหรือผู้ให้ หรือผู้คอยสอนไม่ได้อยากได้เงินจากลูกศิษย์ หรืออยากได้ทองจากใคร หวังเล็กๆ แค่อยากได้รอยยิ้มและความกตัญญูกตเวที แค่นั้นเอง ตอนมายังเข้ามาได้ ไม่อายแม้ต้องกดโทรศัพท์หา แม้ต้องเปิดประตูเอง ตอนจะกลับอย่าลืม มันคือความรู้สึกเล็กๆที่ยิ่งใหญ่มากๆในใจผู้ให้ ทำเถอะมันจะได้เจริญรุ่งเรือง อ่า หลังจากที่โพสต์โพสต์นี้ออกไป อือหือ คนคอมเมนต์เยอะแยะมากมายค่ะพี่น้อง เพราะว่าบอสนกพูดถูก และบอสนกไม่ได้พูดผิดเลยแม้แต่คำเดียว ตอนมากาโทรศัพท์ที่จะขอมาออดิชั่น ตอนมากาที่จะเปิดประตูเขามาขอไหว้เอากระเช้ามาไหว้เอาค่ายเอาหยังมาไหว้เพื่อที่จะได้เป็นศิลปินในวง เป็นศิลปินในค่าย เป็นศิลปินในสังกัด แต่ตอนคุณออกไปล่ะ คนที่ให้โอกาสเขาหวังเพียงแค่รอยยิ้มเล็กๆมาไหว้เขา เอากระเช้าก็ได้บ่เอากระเช้าก็ได้มาแตะมือซื่อๆนี่ก็ได้ว่าเอออย่างนั้นอย่างนี้บอกไปตัวหนึ่ง สอง สาม สี่บ่ฮู้คือกันว่าตัวจังไดเพราะว่าบ่ได้เป็นศิลปิน ควรที่จะเว้าพี่น้อง แล้วบัดที่นี่คนก็มาให้คอมเมนต์นะคะบอสนกก็ตอบกลับหลายคอมเมนต์อยู่เด้ คนคอมเมนต์ก็บอกว่าโดนกระแสโซเชียลถล่มหนักขนาดนี้สงสัยจะอยู่ไม่ได้ซะแล้ว คอมเมนต์นี้ไม่ทราบว่าหมายถึงอะไร บอสนกเลยบอกว่า ไม่ได้ว่าใครนะครับ แสดงความคิดเห็นบนโพสต์เฉยๆ เพราะว่าบอสแชร์โพสต์จากหมอลำสตอรี่มาเนาะ อ่า มันมีคอมเมนต์จุดประเด็นนะคะพี่น้องบอกว่า ผ่านมาสองปีแล้วยังแซะไม่เลิกนะลุง ไม่ต้องห่วงหรอกครับ คนมีความสามารถไปอยู่ไหนก็ได้ นอนอยู่บ้านเฉยๆ สักปีก็ยังได้เลยจ้า เออ แล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าจริงตอนมายังไงก็มาได้ แต่ตอนไปใส่ร้ายให้คนอื่นให้โอกาส บอสก็บอกว่าเอื่อยมาก บอสไปแสดงความคิดเห็น แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นเยอะแยะ เขาแค่แชร์ความคิดเฉยๆ แค่บางเม้นเหมือนร้อนตัว และเหมือนยอมรับว่าตัวเองเป็นคนแบบนี้งึด บอสก็บอกว่าไผบอกมาเคลียร์ ถูกต้องค่ะไปมาลาไหว้ดีที่สุด อ่า บอสก็บอกว่าสวัสดีครับแม่ มันคือธรรมเนียมประเพณีและสิ่งที่ดีงามของคำว่าไปลามาไหว้ คุณครูบาอาจารย์ที่เคยแนะนำให้ความรู้ช่วยเหลือ ควรที่จะให้ค่าสำหรับการกราบไหว้ให้ความเคารพนับถือ ซึ่งจะนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าในการดำเนินชีวิตต่อไปครับ การไปมาลาไหว้ คือสิ่งที่อยู่ในวงการอยู่ในสังคม ซึ่งเรื่องนี้ทุกคนอ่ะเกิดมาพ่อแม่ก็ต้องสอนให้ลูกจำแล้วก็ติดตัวการไหว้คนอื่น แม่นค่ะพี่น้องขนาดถ้าไปโรงเรียนไปยังกระตามเพราะยังไหว้คุณครูไหว้พ่อแม่ก่อนไปโรงเรียนนี่คือสิ่งที่คนไทยควรมีติดโตค่ะ ความกตัญญูรู้คุณคือสิ่งที่ตนเอง ควรมีไปมาลาไหว้สำคัญกับจิตใจ ไม่ให้อ่านึกถึงตอนเข้ามาตั้งแต่แรกๆอ่ะนึกถึงบ้างเสียหัวหน้านกพูดถึกใจอีหลีนั่นแหละค่ะพี่น้องแล้วเป็นอย่างจังว่าบอสนกเดือดกับคอมเมนต์นี่แหละค่ะพี่น้องมันมีคอมเมนต์ ของ Facebook พรจิตนะคะบ่ทราบว่าเป็นเฟซจริงเฟซปลอมหรือใดๆกันแล้วแต่ได้มีการมาคอมเมนต์แบบที่สาวเนยอ่านไปข้างต้นนั่นแหละบอกว่า ผ่านมาจะสองปียังแซะไม่เลิกนะ ลุงไม่ต้องห่วงหรอกครับ คนมีความสามารถไปอยู่ไหนก็อยู่ได้นาน นอนอยู่บ้านเฉยๆสักปีก็ยังได้เลยจ้า บอสนกไม่ยอมนะคะ บอสนกได้มีการออกไปตอบคอมเมนต์นะ บอกว่าแซะใคร ธุรกิจอะไรต้องแซะ ฉันไม่ได้เดือดร้อน ฉันมีวง มีเงินในบัญชี มีหนี้สิบล้าน ลูกน้องสองร้อยชีวิต จะคิดว่าแซะคนในใจของเธอหรอ ฉันมีปาก ฉันจะพูดมันหนักหัวหรอนหรอ อีดอก ลุงพ่อมึงหรอ กูเป็นพี่พ่อมึงตอนไหน โอ้า แรงมาก บอสก็คือเดือดแล้วก็มีการออกมาแคปลงสตอรี่แล้วก็ให้แคปชั่นบอกว่าแซะพ่อมึงหรอ แล้วก็ให้อีโมจิโกรธเป็นจังไดล่ะบัดนี้เจ้า คุณไปเป็นพ่อของเออคุณไปเป็นพี่ของพ่อบอสนกเหรอ คุณมาลูกอ่าคุณมาเรียกบอสนกว่าลุงเนี่ย เออ พี่น้อง นี่แหละบอสก็เดือด แล้วบอสไม่ได้แซะถึงใครบอสมีสิทธิ์ที่จะพูดและธุรกิจของบอสบอสก็บอกว่าบอสไม่จำเป็นต้องเอาไปไม่จำเป็นต้องเป็นเกียร์กลัวกับผู้ใดบอสมีลูกน้องสองร้อยชีวิตมีหนี้เป็นสิบล้าน มีบ้านมีรถมีเงินในบัญชีซ้ำเนี่ย คือไม่จำเป็นต้องไปแซะใครบอสไม่ได้แซะใครเลย ถ้าคนมาโพสต์แบบเนี้ยอะสมมติเนี่ยศิลปินผู้ใดหัวหน้าวงผู้ใดมาโพสต์แบบเนี้ยแสดงว่าไปแซะศิลปินทุกคนเลยแม่นบ่ที่ออกจากวงบ่ได้บ่แม่นแบบนี้บ่ถูกต้อง เออ ถ้าสมมุติเอา คนมาแซะแซะเฮาจั่งซี้มันร้อนตัวเหรอหรือยังไง เนี่ยสาวเนยหรือไผก็ตามแต่คันสมมุติเราบ่ได้เฮ็ดผิดเราบ่ได้มีอคติกับผู้ใด ถ้ามีคนโพสต์อะไรก็แล้วแต่ก็ตามแต่ เราไม่คิดว่าเป็นเรานะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปอคติกับเขา แต่ถ้าเรามีอคติกับเขาเนี่ย แสดงว่า เออ พอเขาโพสต์เนี่ย คุณคิดว่าเป็นเราแล้วนะ คิดว่าเป็นศิลปินในใจคุณแล้วนะ เนี่ยก็คือสิ่งที่ทุกคนควรที่จะไตร่ตรองมากๆ มื้อนี้ก็ฝากกับเพียงเท่านี้ค่ะพี่น้องสำหรับโพสต์เดือดกลางสตอรี่ของทางบอสนกพงศกรแซะใครแซะพ่อมึงหรอค่ะพี่น้องอ่าจังใดก็ฝากไว้นำผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย คลิปนี้อาจจะขึ้นแน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เออบ่สมควรมาว่าเพิ่นแล้วไปว่าเอิ้นเพิ่นลุงเพิ่นน่ะเสียมันก็บ่สมควรเว้าหลายจนลิ้นพันแล้วค่ะพี่น้องก็ฝากติดตามไว้นำแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทางบอสนกพงศกรและก็ทางคณะหมอลำเสียงวิหคต่อไปค่ะ คนเข้าใจก็เข้าใจคนบ่เข้าใจก็บ่เข้าใจอยู่วันยังค่ำจังใดก็ฝากไว้นำเนาะค่ะ